รอยสักเสือเผ่นนี่ จะช่วยปกป้องคุ้มครองเอง ให้อยู่รอดปลอดภัยจากคมมีดคมดาบ
สำหรับตัวอย่างเต็มนี้เราจะได้เห็นเรื่องราวของสองเสือระหว่างเสือโคร่งและชีตาซึ่งชีตาเป็นเด็กช่างกลที่มีนิสัยก้าวร้าวเป็นนักเลงที่ชอบท้าตีท้าต่อยซึ่งเขาจะมีรอยสักรูปเสือเผ่นที่หน้าอกในขณะเดียวกันที่เสือโคร่งนั้นเป็นคนฝ่ายดีธรรมะธรรมโมถูกหลวงตาชุบเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเด็กเขาถูกอบรมและสั่งสอนจนจบมาเป็นครูสอนเด็กนักเรียนประถมโดยใช้ชื่อว่าครูถ้วยโดยตัวอย่างเราจะได้เห็นชีตาที่เดินทางมาทำการสักรูปเสือเผ่นที่สำนักของหมอปลาโดยรอยสักรูปเสือเผ่นนี้จะช่วยปกป้องและคุ้มครองให้รอดปลอดภัยจากคมมีดคมดาบโดยเมื่อใดก็ตามที่เขาคิดทำชั่วรอยสักเสือเผ่นนี้จะไม่ปกป้องและคุ้มครองเขาอีกต่อไป
ก็ตามที่พวกเองคิดชั่วทำชั่วรอยสักเสือเผ่นนี่ก็จะไม่ปกป้องคุ้มครองเองอีกต่อไป
มาเลยสัตว์
หลังจากที่ชีต้าได้รอยสักรูปเสือเผ่นมาเขาเองก็ไม่ได้สนใจในคำเตือนแถมยังไปท้าตีท้าต่อยกับคนอื่นๆทำให้ชีต้าถูกลอบทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสในระหว่างที่หลวงตากำลังออกไปบิณฑบาตหลวงตาได้เจอกับชีตาที่กำลังนอนเจ็บอยู่ข้างกุฏิหลังจากนั้นหลวงตาได้ทำการรักษาให้ชีตาโดยการให้นอนแช่ในอ่างของน้ำว่านโดยครูถ้วยก็ได้สงสัยว่าน้ำว่านนี้จะสามารถรักษาได้จริงไหมต่อมาเพื่อนๆของชีต้าก็ได้รู้ข่าวว่าชีต้านั้นถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสจึงได้เดินทางมาที่วัดของหลวงตาและได้พบกับครูถ้วยที่มีหน้าตาเหมือนกับชีต้ายังกับฝาแฝดทั้งสามต้องการที่จะรู้ความจริงว่าใครกันแน่ที่ทำร้ายชีต้าจนกลายเป็นแบบนี้จึงได้ขอความช่วยเหลือให้ครูถ้วยปลอมตัวเป็นชีต้าเพื่อสืบค้นหาความจริงว่าใครเป็นคนทำร้ายเขากันแน่ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าครูถ้วยจะทำภารกิจครั้งนี้ได้สำเร็จหรือไม่ในส่วนของความฮาในหนังเรื่องนี้คงจะไม่ทำให้ใครหลายๆคนผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะในเรื่องนี้ยังได้หมอปลาและป้ารัตนาที่จะมาสร้างเสียงหัวเราะและส่งความน่ารักให้กับแฟนๆอย่างเต็มอิ่มในหนังเรื่องนี้ป้ารัตนาได้รับบทเป็นผอ.ของโรงเรียนจะสนุกและฮาแค่ไหนติดตามรับชมได้ในวันที่หกเมษายนนี้ครับ
ตอนข้าออกไปบิณฑบาตเจอโยมคนนี้มานอนเจ็บอยู่แถวกุฏิ
แล้วน้ำว่านเนี่ยมันจะช่วยรักษาได้จริงๆเหรอครับ
ขุนพันสอง
ที่ไปสู้กับหุ่นใช่ไหมครับ
นั่นมันหุ่นพยนต์
กูต้องรู้ให้ได้ว่าใครที่มาทำเพื่อนของกูจนเป็นแบบนี้
ตกลงมึงจะช่วยพวกกูปะเนี่ย
งั้นเจอกันอัลบั้มหน้าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนละเรื่อง
ไม้แหลมเซินเจิ้น
หกเมษาฮาเต็มคาราเบล